โอเคพี่เติร์ดเริ่มแล้วครับ
ครับได้ยินไหมเอ่ยถ้าเกิดได้ยินรบกวน กดหนึ่งหน่อยนะครับกดหนึ่งหรือว่าบอกว่าได้ยินหน่อยนะครับเพราะว่าใส่แมสถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใส่ face shield เนาะ เรารบกวนสักครู่หนึ่งช่วยบอกหน่อยว่าได้ยินไหมเอ่ย แต่น่าจะได้ยินแหละมีตรงนี้อยู่ นายยังไงบอกหน่อยนะ
ได้ครับ
มีใครได้ยินไหมครับผมถ้าเกิดได้ยินรบกวนบอกหน่อยว่าได้ยินหรือว่ากดหนึ่งหน่อยนะครับรบกวนด้วยนะครับ
โอเคได้ยินชัดเจนครับ
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับหรือ V Volunteer เนี่ยได้มาแจกอาหารครับผมในชื่อโครงการว่าประชาราษฎร์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้มาแจกอุปกรณ์ต่างๆในการดำรงชีวิตนะครับช่วงสถานการณ์โควิดมีแมส มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมี เขาเรียกว่ายาดมยาอมแล้วก็ยาหม่องทั่วๆไปครับแจกประมาณ150ชุดแถวๆนี้แหละครับถนนราชดำเนินแล้วก็วันนี้เราได้สั่งข้าวมาประมาณ100กล่องนะครับเพื่อมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่แถวๆนี้นะครับก็ตอนนี้เขาเริ่มต่อแถวกันละ ก็โดยส่วนตัววันนี้ก็ อยากจะที่จะมาช่วยเหลือประชาชนเท่าที่เราที่จะสามารถทำได้เนาะอย่างที่ผ่านมาอย่างที่กล่าวว่าเราได้นำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ไปให้พี่น้องประชาชน ต้องขอใช้คำว่าคนเร่ร่อนที่อยู่แถวๆราชดำเนินแล้วกันนะครับเพื่อให้สื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมาและเข้าใจมากขึ้น เรามีอย่างที่บอกมี150ชุดเนี่ยจะเป็นกล่องซิปเลยข้างในนั้นจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่าง แจกไม่ถึง15นาทีเลยครับคุณผู้ชมไม่ถึง15นาทีนะของหมด นั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อนจากปัญหาโควิดตอนนี้จริงๆซึ่งเราต้องยอมรับว่าคนที่เป็นคนไร้บ้านหรือคนเร่ร่อนที่อยู่แถวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีทรัพยากร มากพออยู่แล้วที่จะเข้าถึงทรัพยากรเท่ากับพวกเรานะครับ เขาไม่สามารถที่จะ ซื้อแมสเปลี่ยนได้ทุกวันเหมือนเราเพราะราคาของแมสเนี่ยก็ยังสูงอยู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าหายากมากๆสำหรับพวกเขาการที่เรานำมาแจกเนี่ยเขาก็อยากได้เนาะ ผลของมันก็คือภายในไม่ถึง15นาทีของก็หมดละเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูกันว่าข้าว100กล่องที่เรานำมาวันนี้เนี่ยจะแจกหมดภายในกี่นาทีตอนนี้ก็เริ่มมีคน ปากต่อปากแล้วว่าเราเนี่ย มีข้าวมาแจกเขาก็จะดูแถวนะครับแถวก็เริ่มยาวแล้ว เราก็ขอความร่วมมือให้เขาเนี่ยเว้นระยะห่างตามพอสมควรตาม มาตรฐาน Social Distancing นะครับผม รบกวนคนละหนึ่งกล่องนะครับตอนนี้ น้ำเลือกได้เลยครับ
น้ำได้คนละหนึ่งขวด
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าในกล่องจะมีช้อนหรือเปล่า
อันนี้มีช้อนอยู่ค่ะ
ลองดูนะครับลองดูก่อนนะครับว่าในกล่องมีช้อนไหมเอ่ย
อันนี้มีช้อนแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
หยิบน้ำได้คนละหนึ่งขวดเลยค่ะ
โอเค ได้โอเคครับก็
หยิบน้ำได้คนละหนึ่ง
เราจะเห็นว่าตอนนี้ประชาชนหลายคนค่อนข้างที่จะเดือดร้อนจากปัญหาโควิดนะครับอย่างที่กล่าวไปว่าต่อให้ไม่เป็นช่วงโควิดเนี่ยประชาชนพวกนี้ครับคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรได้เท่ากับพวกเรานะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะส่งสารตัวนี้หรือว่า เมสเสจตัวนี้ไปถึงเหล่ารัฐบาลหรือว่าเหล่าผู้มีอำนาจนะครับว่าให้เขาเนี่ย ช่วย อ๋อโทษทีครับนี่ทานแล้วนะครับ ทานแล้ว ครับ อยากจะส่งเมสเสจตัวนี้ครับถึงเหล่าผู้มีอำนาจแล้วก็รัฐบาลณปัจจุบันนะครับให้เขาเนี่ย มาดูแลคนพวกนี้สักนิดนึงเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นประชาชนเป็นทรัพยากรของประเทศเรานะครับเขายัง ต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่ารัฐบาลไม่ได้โฟกัสกับคนเหล่านี้มากเพียงพอปล่อยให้เขาอยู่ตาม เขาเรียกว่าอยู่เราขอใช้คำว่าอยู่ตาม มีตามเกิดของเขาอยู่ตามที่ว่าเขามีเท่าไหนเขาก็อยู่เท่านั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่น่าตอบโจทย์กับรัฐบาลคือต้องยอมรับว่าประชาชนเนี่ยเลือกรัฐบาลเข้าไปหรือว่าการที่มีคนมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องดูแลประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้แต่ในปัจจุบันนี้ ไม่ดูแลไม่พอแถมไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไปจะด้วยซ้ำว่าเสียงของคนพวกนี้ถึงจะเป็นเสียงของคนตัวเล็กๆหรือว่าจะเป็นเสียงของเขาไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าสิทธิเสรีภาพในความเป็นมนุษย์ในการดำรงอยู่ในประเทศนี้โดยผ่านปัจจัยสี่เนี่ยมันก็จำเป็นต้องอยู่อย่างเช่นว่าเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้มีอาหารทานครบทุกมื้อซึ่งของเหล่านี้ครับมันจำเป็น ที่จะต้องให้เขามีเท่าๆกับเรา จำเป็นที่จะต้องให้เขาไม่ขาดมากเช่นอาหารเนี่ย ถ้าเขาผมคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่าเขาไม่ต้องการหรอกครับที่จะมารับอาหารจากพวกเราหรือว่าไปรับอาหารจากคนอื่นเขาก็ต้องการที่จะทำงานมีเงินมีทรัพยากรในการช่วยชีวิตของเขาเองได้เขาไม่ต้องการที่จะ มา รับบริจาคแบบนี้หรอกผมค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ปัญหาหลักคืออะไรปัญหาหลักคือว่าในเมื่อโครงสร้างสังคมที่มันเหลื่อมล้ำในปัจจุบันโครงสร้างสังคมที่มันไม่เอื้อให้คนพวกนี้เนี่ยมีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรเนี่ยนั่นทำให้เขาไม่สามารถที่จะขยับ ชนชั้นของเขาให้สูงขึ้นกว่านี้ได้นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาในสังคมไทยแล้วหนำซ้ำเนี่ยผมคิดว่าหลังจากปัญหาโควิดนี้ผ่านพ้นไปด้วย ปัญหาการตกงานหรือปัญหาการ ไร้บ้านแบบนี้จะเกิดขึ้นสูงมากเนื่องจากชนชั้นกลางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาจะขยับฐานะของเขาลงมาเขาไม่ได้ขยับฐานะของเขาขึ้นไปนะครับเขาจะขยับฐานะของเขาจากชนชั้นปานกลางเนี่ยกลายเป็นคนยากจน เนื่องจากกิจการของเขาเอ่ยหรือว่าการงานของเขาเอ่ยเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิดแล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยาหรือมีมาตรการในการดูแลเขามากเพียงพออย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ ร้านอาหารทั่วกรุงเทพหรือว่าแถวปริมณฑลเนี่ยที่เขามีคำสั่ง ให้ ทานไม่สามารถทานในร้านได้เนี่ยก็มีเยอะ ต้นทุนของเขา แพงขึ้น เขาต้องจ่ายค่าที่ค่าคนงานเท่าเดิมแต่ด้วยเงินของเขากำไรของเขาลดลงทำให้เขาไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้คุณจะเห็นว่าบางกิจการร้านอาหารหลายๆร้านได้ปิดตัวไปแล้วในสถานการณ์โควิดตรงนี้ก็ต้องเป็นคำถามถึงรัฐบาลว่าคุณเยียวยาคนพวกนี้ยังไง ไม่ใช่แค่ปัญหาของผู้ประกอบการเท่านั้นที่มีปัญหาหลังจากนั้นเนี่ยพอผู้ประกอบการปิดร้านนำมาซึ่งอะไรครับลูกจ้าง หลายๆคนหลายๆร้านเนี่ย ไม่มีงานทำตกงาน นั่นนำมาซึ่งปัญหาที่จะรุนแรงขึ้นหลังจากนี้ถ้าเราไม่ช่วยกันหรือว่ารัฐบาลไม่มองเห็นถึงปัญหาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าปัญหาตรงนี้เนี่ย จะเป็นปัญหาหลัก ที่จะก่อปัญหา สะเทือนต่อ เศรษฐกิจของประเทศไทยอีกหลายๆปีดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เรายังคิดว่ายังพอมีเวลา ในการแก้ไขปัญหาตัวนี้ดังนั้นไม่สายเกินไปที่รัฐบาลหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยจะใส่ใจและแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง พูดถึงรัฐบาลก็พูดได้ทั้งวันนะครับตอนนี้เราก็มาลองดูกันว่าตอนนี้ของที่เรานำมา100กล่องเนี่ยก็ใกล้จะหมดละ ประชาชนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็มีคน ขอ ครับ ตอนนี้นะครับก็ลืมกล่าวไปว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงแถวศาลฎีกาเนาะอยู่ตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับก็คือแถวท้องสนามหลวงซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าท้องสนามหลวงหรือว่าถนนราชดำเนินเองเนี่ยเป็นที่รวมของ คนไร้บ้านเลยด้วยซ้ำคือตอนกลางคืนถ้าเรามาเนี่ยเราจะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ย มีคนนอนเรียงกันเป็นแถวเลยผมเคยมาตอนกลางคืนคนเรียงแบบเป็นแถวเลยแต่ปัญหาคือว่า ถนนเนี่ย ได้รับการดูแลตลอดมีไฟ มีการตัดแต่งอะไรให้ดูสวยงามภูมิทัศน์สวยงามแต่ปัญหาคือว่าคนที่นอนอยู่ข้างทางเนี่ยกลับมากขึ้นนั่นหมายความว่าเราโฟกัส ผิดจุดหรือเปล่าเราไปโฟกัสกับภาพที่สวยงามวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ลืมไปว่า นั่นนะครับ เราไปโฟกัสที่วิวที่สวยงามภูมิทัศน์ที่สวยงามแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ประเทศของเราเนี่ยเดินมาถึงจุดนี้ สิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีเงินในการสร้างสิ่งสวยงามเหล่านี้ก็คือประชาชนคนเหล่านี้แหละครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะผลักดันคนเหล่านี้เนี่ยให้มีการมีงานทำ มีกำลังในการดูแลตัวเองได้เนี่ยนั่นจะนำมาซึ่งเงินที่เข้าประเทศอีกเป็นจำนวนมาก อ๋อได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างแอลกอฮอล์ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยว อ๋อโอเคครับของครับ ของเขาเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกับคนละขวดนะครับเพื่อที่จะได้หลายๆคนนะครับก็ต้องขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยว อ๋อหยิบกับคนละขวดนะครับจะได้ทั่วถึงกันนะครับน้ำเปล่าครับ
แดง
อ๋อได้ครับทานได้ระวังมันหวานนะครับผมครับ
นะคะแล้วก็หยิบน้ำคนละขวดนะคะ
รบกวนหยิบน้ำคนละขวดนะครับอย่างที่กล่าวไปครับว่าเราโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าเราไปโฟกัสกับภูมิทัศน์ที่สวยงาม การเอาต้นไม้มาลงการทำถนนให้มันเรียบไฟที่สวยงามหรือรูปอะไรต่างๆเนี่ยแต่เราลืมไปว่า หน้าที่หลัก ที่เราควรจะทำหรือรัฐบาลควรจะทำคือการดูแลประชาชนคนพวกนี้ คือเขาเกิดมาไม่มีทรัพยากรหรือว่าเกิดมาจนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาของเขามากพอแล้ว แต่หนำซ้ำเรากลับไม่เยียวยาเขาไม่ดูแลเขาเหมือนเราไปซ้ำเติมเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนี้คือเป็นปัญหาสำคัญเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องรีบเร่งแก้ไขนะครับ ก็ ปัญหาประเทศไทยผมว่ามันก็หลายอย่างเหลือเกินเราก็พยายามผมก็เห็นว่าหลายๆคนทั้งภาคเอกชนเองหรือว่า ตัวของเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดอย่างที่เรากล่าวกันว่าที่ผ่านมาแล้วก็มีโครงการประชาราษฎร์ที่เอาของมาแจก ตอนนี้เราก็นำข้าวมาแจก แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันพอที่จะ แบ่งเบาภาระของเขาได้บ้างเยียวยาเขาได้บ้าง แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นผิดหูผิดตาได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้มีอำนาจไม่ใช่รัฐบาลที่จะ เปลี่ยนโครงสร้างหรือปรับแต่งโครงสร้างให้มันเหมาะสมกับคนพวกนี้ได้เนี่ยดังนั้นคือถ้าเราต้องการให้ชีวิตเขาดีขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงเอกชนรายเล็กรายน้อยแบบเรามาช่วยเขา แต่สิ่งสำคัญคือว่ารัฐบาลจำเป็นต้องมี mindset หรือจำเป็นต้องมี vision ในการช่วยเหลือคนพวกนี้จริงๆพยายามผลักดันเขาช่วยเหลือเขาให้เขาขยับจาก เส้นความยากจนให้สูงกว่าเส้นความยากจน และสิ่งสำคัญคือเราต้องมองคนเหล่านี้ครับเป็นคนเหมือนกับเราอย่างเท่าเทียมกัน เพราะอย่างที่บอกว่าคนในประเทศไทยเราเนี่ยทุกๆคนก็คือ เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันดังนั้นจะมากดีมีจนหรือว่าไม่มีเพียงใดเนี่ยเขาก็คือเจ้าของประเทศร่วมกับเราก็ถามสิว่าการที่เราจะดูแลเจ้าของประเทศ ให้เท่าเทียมกันอะเราจะทิ้งคนพวกนี้ให้เขา ลำบาก ให้เขาไม่มีทางไป อย่างนี้ตลอดไปหรือไม่ ปัญหาคือว่าพอเขายากจนเนี่ยเขาจะส่งต่อความยากจนไปให้กับลูกให้กับหลานเขาเพราะเขาไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรได้เลยการศึกษาที่เขาจะ ส่งให้กับลูกให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆให้ลูกได้ทานอาหารดีๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากดังนั้นความจนก็จะอยู่กับความจนตลอด generation ของเขาและ generation ของลูกเขานี่คือปัญหาหลัก ที่ประเทศที่ต้องการที่จะผันตัวจากประเทศที่กำลังพัฒนาหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า developing country เนี่ยเป็น developing country ก็คือการที่จะ พัฒนาคนเหล่านี้ให้เขามีศักยภาพมีโอกาสในสังคมที่สูงขึ้นดังนั้นผมก็ฝากไปถึงรัฐบาล ปัจจุบันหรือว่าคนที่ต้องการที่จะเป็นรัฐบาลในอนาคตเนี่ย แก้ปัญหาตรงนี้ด้วยเพราะปัญหานี้ก็คือเป็นปัญหาหลักหากคุณสามารถที่จะ ให้เขามีอาชีพเขาก็จะมีเงินในการซื้อของและเงินเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปบวกเป็น GDP ที่เกิดขึ้นภายในประเทศ เขาก็จะ มีเงินในการส่งลูกเรียนหนังสือให้ลูกได้เข้าโรงเรียนดีๆให้ได้รับการศึกษาดีๆลูกเขาก็จะมีความรู้ในการเลี้ยงอาชีพตัวเองในอนาคตเห็นไหมครับว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันคือโซ่มันคือเชนที่ต่อกันหมดเลย เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเพียงแค่ปัญหาเดียวมองจุดๆเดียวได้ สุดท้ายคือการแก้ปัญหามันต้องบูรณาการกันหรือ integrate กันให้มันสอดคล้องให้มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน อย่างปัญหาความยากจนอย่างที่กล่าวไปว่าปัญหาความยากจนก็จะนำมาซึ่งปัญหาของความเหลื่อมล้ำปัญหาของความยากจนก็จะนำมาซึ่งปัญหาของ ความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากรผมไม่ได้บอกให้คนเหล่านี้ เขาเข้าถึงทรัพยากรแบบอู้ฟู่หรือร่ำรวยเท่ากับคนอื่น แต่ปัจจัยสี่ของเขาจำเป็นที่จะต้องมีอย่างน้อยเขาต้องมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง มีอาหารที่ไม่ต้องหรูมากก็คือกิน มีกินทุกมื้อ หรือว่าไม่ขัดสนเรื่องการดูแลพยาบาลหรือการศึกษา สิ่งเหล่านี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนคนไทยทุกคนจำเป็นที่จะต้องได้รับนะครับย้ำว่าสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยขั้นพื้นฐานที่ประชาชนคนไทยทุกคนจำเป็นจะต้องได้รับเราไม่ได้ขออะไรที่มันมากเกินไปเราไม่ได้ขออะไรที่มัน อยู่สูงเกินไปแต่ต้องไม่ได้สิ่งเหล่านี้ เราเคยทำได้ดีมาก่อนเราเคยทำให้ประชาชนมีกินมีดีอยู่ดี ไม่กินข้าวไม่อดมื้อกินมื้อเราเคยทำได้ แล้วก็หวังว่าถ้าหาก รัฐบาลชุดนี้ทำไม่ได้ก็หวังว่ารัฐบาลชุดหน้าจะทำปัญหาเหล่านี้ให้มันแก้ไข ให้คนพวกนี้เขาเนี่ย ได้มีโอกาสในการขยับ ฐานะของเขาขยับตัวของเขาเองเนี่ยให้อยู่สูงขึ้นกว่าในปัจจุบันก็ฝากตรงนี้ด้วยละกัน ว่าใคร ที่รับฟังคลิปนี้อยู่หรือว่าคลิปนี้ของเราหรือว่าแมสเสจนี้ของเราเนี่ย ไปถึงรัฐบาลเนี่ยก็อยากให้เขาโฟกัสแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย ตอนนี้เขาก็กับข้าวของเราที่นำมา100 กล่องเนี่ยเหลือประมาณ3 กล่องละ
มีคนถามในคอมเมนต์มาว่าเรื่องคุณโตโต้คุณเพนกวินแล้วก็คุณตี้พะเยาลองอัปเดตข่าวให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับผมก็ตอนนี้ขออัปเดตคนแรกก็คือพี่โตโต้นะครับพี่โตโต้เนี่ยก็ยัง อยู่โรงพยาบาลอยู่เพื่อดูอาการว่าอย่างที่เขาได้กล่าวไปครับว่าตอนที่เขาอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยเขาได้ไปคลุกคลีกับบุคคลที่เกี่ยวกับ ที่เป็นโรคพวกวัณโรคหรือโรคหัวใจอะไรเงี้ยครับคือ พี่โต้บอกเขาเหงาเขาก็เลยพยายามหาที่อะไรทำก็เลยไปอยู่แบบช่วยอาสาพยาบาลพี่โตโต้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าบางคนที่เขาได้ไปคลุกคลีด้วยเนี่ยได้ไปเจอด้วยเนี่ยก็อาจจะมีวัณโรคตอนนี้ก็เลยไปตรวจร่างกายนะครับหลายๆอย่างคือมีตรวจวัณโรคตรวจ HIV และที่สำคัญก็คือตรวจโควิด -19 ซึ่งผลทุกอย่างเนี่ยก็ออกมาโดยดีก็คือโควิด -19 ก็ไม่ได้เป็นผลบวก แล้วก็พวกวัณโรคเนี่ยก็ไม่ได้มีการติดเชื้อแต่อย่างใดก็คลีนคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ส่วนคุณตี้พะเยาครับวันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือคุณตี้พะเยาได้รับการประกันตัวนะครับผมก็ดีใจกับคุณตี้ด้วยละกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพนกวินนะครับ อย่างที่เราทราบก็ว่าเพนกวินตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลรามาละ ถูกส่งตัวกลับมาที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้เราไม่ทราบจริงๆครับผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าตอนนี้คุณเพนกวินอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ทราบว่าน้องอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือว่าอยู่ที่ไหน เนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยได้กล่าวว่าน้องอยู่ที่นี่ แต่ปัญหาคือว่าเขาก็ไม่ได้ให้แม่หรือให้ใครก็ตามเนี่ย ได้พบเจอตัวเพนกวินเป็นๆคืออย่างที่วันนี้ครับแม่ก็ได้ไปขอ คล้ายๆว่า
วิดีโอคอล
ขอวิดีโอคอลได้เห็นหน้าลูกได้ไหม ได้เห็นว่าลูกเนี่ยอยู่ที่นี่จริงๆแบบปลอดภัยจริงๆด้วยความเป็นห่วงของแม่ ผมก็เลยกลับไปถามที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่าเหตุใดเนี่ยแค่วิดีโอคอลเนี่ยให้แม่ได้เห็นหน้าลูกเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ ทำไมถึงต้องห้าม คือ คุณไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่หรือว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงลูกขนาดไหนลูกของเขาอดอาหารมาแล้ว60กว่าวัน60กว่าวันนี่มันนานมากๆนะคุณผู้ชม60กว่าวันเนี่ยก็คือประมาณ2เดือนกว่าๆด้วยซ้ำเนี่ยอดอาหารไม่พอ พอไปอยู่โรงพยาบาลรามา ไม่ได้การรักษาที่ดีมากหรืออะไรมากเนี่ยก็คือแค่ตรวจเฉยๆว่า โอเคปลอดภัยหรือเปล่าพอรู้สึกว่ามันปลอดภัยหรือไม่รู้ยังไงก็ตามเนี่ยก็ส่งตัวกลับมาซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมขอเบลมไปถึง โรงพยาบาลรามาเลยละกันตรงๆไปเลยว่าคุณจำเป็นที่ต้องดูแลเขาหรือว่ารักษาเขาให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าเขาก็เป็นคนไข้คุณส่งเขากลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยซึ่งไม่ได้มีอุปกรณ์หรือไม่ได้มีแพทย์ที่เก่งมากเพียงพอเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาหลังจากนั้นของเขาก็ได้ดังนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโรงพยาบาลรามาจำเป็นที่จะต้องส่งตัวเพนกวินกลับมาราชทัณฑ์เร็วขนาดนี้ และประเด็นที่สองคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถึงไม่ยอมให้แม่ ได้เห็นหน้าลูกของเขา ซึ่งเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้จริงนะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ คือคุณกำลังทำอะไรอยู่แค่ให้แม่เขาได้เห็นหน้าลูกแค่เนี้ยทำไมถึงทำไม่ได้ แค่ทุกวันนี้ในสิ่งที่แม่เจอในปัจจุบันมันก็หนักหนามากเพียงพอแล้วสิ่งเหล่านี้ที่เพนกวินเจอก็หนักหนาต่อคนที่รักเขามากเพียงพอแล้ว ผมก็อยากจะขอให้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ได้ทำตัวอย่างตรงไปตรงมา แค่วิดีโอคอลให้แม่ได้เห็นหน้าลูกเท่านี้ทำได้หรือไม่ มันจะได้เป็นการลดบรรยากาศที่ ความเป็นห่วงเพนกวินทั้งตัวของแม่เองด้วยทั้งตัวของผู้ที่รักในเพนกวินเองด้วยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงด้วยซ้ำไป การที่ผมพอเข้าใจได้ว่าการที่ไม่อาจจะไม่ได้พบตัวต่อตัวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาโควิดหรือว่าอ้างสถานการณ์โควิดเท่าที่ผ่านมาแต่เราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าที่ผ่านมามีคนติดโควิด ในเรือนจำ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าราชทัณฑ์เอ่ย เรือนจำเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ย จะรับผิดชอบต่อสิ่งเหล่านี้ยังไง เราเห็นแล้วว่าจัสตินพี่จัสตินหรือพี่นุกเนี่ยติดโควิดมาก่อนตอนนี้ทนายอานนท์ก็ติดโควิดมาเหมือนกันสองคนนี้ล้วนติดโควิดในเรือนจำหากคุณบอกว่าคุณมีมาตรการ ในการป้องกันโควิดในเรือนจำมากเพียงพอนี่ ทำไม ทั้งสองคนนี้ถึงติดโควิดในเรือนจำได้ ราชทัณฑ์และกับเรือนจำเนี่ยจำเป็นจะต้องหาคำตอบมาให้กับพี่น้องประชาชนว่าเหตุใดทั้งสองคนนี้ถึงติดโควิดในเรือนจำได้กับที่สองคือว่า พอติดโควิดในเรือนจำแล้วเนี่ยราชทัณฑ์กับเรือนจำเนี่ย จะรับผิดชอบต่อสิ่งเหล่านี้ยังไงในการที่คุณชอบบอกว่าพบไม่ได้ครับ คนนอกเข้าไม่ได้เพราะปัญหาโควิด คุณอ้างโควิด เพื่อที่จะลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการเข้าเยี่ยมของผู้ต้องหาเนี่ยจริงหรือไม่ คุณกำลังละเมิดสิทธิของผู้ต้องหาจริงหรือไม่และที่สำคัญเราอย่าลืมว่า ทั้งหมดที่ผมกล่าวชื่อไปนี้เนี่ยทั้งนุก ทั้งอานนท์เนี่ยเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่มีศาลไหนนะครับได้ตัดสินว่าสิ่งที่เขากระทำมานั้นเป็นความผิด นั่นหมายความว่าตามหลักการ presumption of innocence เนี่ยหรือหลักการ สันนิษฐานว่าคนที่ไม่มีความผิดเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เนี่ย ยังจำเป็นที่จะต้อง ตรงกับเงื่อนไขนั้นอยู่ สุดท้ายนี้ ก็เราก็แจกอาหารหมดแล้วผมไม่แน่ใจว่าใช้เวลานานขนาดไหนแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน15นาทีเนาะ ไม่น่าเกิน20นาทีเพราะว่า
ประมาณนั้นครับ
ของก็ไม่ได้เยอะแล้ววันนี้คนมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อนเลยที่ แจกของครั้งที่แล้วของประชาราษฎร์วันนี้น่าจะใช้เวลานานกว่าปกติแต่สุดท้ายมันก็สะท้อนว่า คนเดือดร้อนในสังคมนี้ยังมีอยู่มาก ดังนั้นผมยังอยากจะฝากเมสเซจไปถึงทุกๆคนว่าอย่าทอดทิ้งคนพวกนี้ พยายามที่จะช่วยเหลือคนพวกนี้ให้ได้มากที่สุด ผมก็เห็นแล้วล่ะผมก็ขอขอบคุณเอกชนหลายๆคน ที่พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนทุกคนที่เดือดร้อนจากปัญหาความยากจนปัญหาโควิดที่ผ่านมาแต่สุดท้ายนี้เราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคนที่จะ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้จริงๆ พยายามที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยก้าวหน้าไปได้จริงๆอ่ะก็คือรัฐบาลคือผู้มีอำนาจหากคุณมี mindset ที่มองเห็นคนอย่างเท่าเทียมกันต้องการที่จะช่วยเหลือคนอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมาแจกอาหารคนพวกนี้ครับเขาจะมีเงินในการไปซื้อข้าวกินเขาจะมีเงินในการส่งลูกส่งหลานเขาเรียนหนังสือได้สิ่งเหล่านี้จะแก้ไขปัญหาประเทศไทยในอนาคตได้อีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้า วันนี้ผมนะครับโฆษกของกลุ่ม We Volunteer ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ชมไลฟ์อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ขอฝากว่าอีกครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมีโครงการหรือมีกิจกรรมใดๆเนี่ยก็ขอฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอขอบคุณแล้วก็ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับขอบคุณครับ